สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกันย์ลัคนากันนะคะ ในช่วงครึ่งหลังของเดือนกันยายนนะ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยแอนก็ย้ำเหมือนเดิมนะว่านี่ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว อยากรู้ดวงส่วนตัว add Line มาได้นะคะ แต่คลิปนี้เนี่ยเป็นการดูดวงโดยรวมเป็น general reading มันอาจจะยังไม่ใช่พลังงานของเราในรอบนี้ หรือเรื่องราวระหว่างเรากับเขาจะสลับกันก็เกิดขึ้นได้ ก็รับชมไว้เป็น guideline กันเช่นเคยนะคะโอเค มาเริ่มต้นกันที่คนโสดเหมือนเดิมค่ะชาวกันย์ ขอดูหน่อยว่าคนโสดชาวราศีกันย์ในช่วงนี้ชีวิตเป็นยังไงบ้าง ความรักมีอะไรโดดเด่นไหม หรือว่าไพ่มีเรื่องอื่นที่อยากจะบอกคนโสดชาวราศีกันย์มากกว่าเรื่องความรักนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ไพ่บอกว่าในเรื่องของความรักนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่ อย่าไปฝืน เราจะรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะคะ ว่าครั้งนี้มันไม่น่าจะ work หรือคนนี้ไม่น่าจะ work นะคะ ลองคิดให้ดีๆนะคะ เชื่อมั่นในตนเอง ถ้าเรารู้สึกว่า ไม่รอด หรือว่าเหนื่อย หรือเรารู้สึกว่า ไม่น่าเชื่อถือ ไม่จริงใจ ถ้าเรารู้สึกว่าเรา มองแล้วมันไม่น่าจะใช่ อย่างเช่น เรารู้ดีว่า คนคนนี้ที่เข้ามาหาเราที่เขาบอกว่าทะเลาะกับแฟน เขาไม่ได้ทะเลาะกับแฟน หรือเขาบอกว่าเขาเลิกกับแฟนแล้วเขาไม่ได้เลิกจริงๆ แบบเนี้ยนะคะ บางทีเรารู้ดีอยู่แก่ใจอะแต่ว่าเราอาจจะ อยากจะลอง หรือเราคิดว่าเรายังไม่พร้อมที่จะตัดใจอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่บอกว่า ให้ระวังความรู้สึกแบบนี้ คือเรารู้ดีอยู่แล้วว่าเราจะต้องห้ามตัวเอง แต่เราอาจจะเผลอไป หรือเราอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองไปว่าเฮ้ยมันน่าจะได้ มันน่าจะ work มันน่าจะไหวแบบนี้ค่ะ ให้ระวังความรัก ลักษณะนี้ในช่วงแบบนี้นะคะ ไพ่บอกว่ามันอาจจะเป็นความรักในแบบที่จะเข้ามาในชีวิตเราเพื่อที่จะ ทดสอบ ความสามารถในการหักห้ามใจของเราในบางอย่าง ขอดูหน่อยคนคนนี้ที่จะเข้ามาเขาเป็นใคร พูดเก่ง เป็นคนที่พูดเก่งอ่ะ พูดจาหวานล้อม พูดอะไรในแบบที่น่าสงสาร หรือว่าพูดให้เรารู้สึกหวั่นไหว พูดให้เรารู้สึกเชื่อใจ พูดให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนสำคัญ เราเนี่ยนอนนี่นั่นบลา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 คือเป็นคนที่เขาจะเอาคำพูดมาหว่านล้อมคุณ อาจจะยกยอเราพูดจาโน่นนี่นั่น จะให้ความสำคัญกับเรา จะให้ความยุติธรรมกับเรา จะไม่ทำให้เราผิดหวังอะไรแบบนี้มา หรือมาในแนวสร้าง story ดราม่ามาเลยชีวิตกำลังโน่นนี่นั่น blah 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 อยากให้เราเห็นใจ อยากให้เราเข้าใจ ระวังคนแบบนี้ในช่วงนี้ที่จะเข้ามานะคะ มาพูดอะไรก็ตามให้ ไพ่บอกว่าให้เราเชื่อในสัญชาตญาณของเรา เชื่อในความรู้สึกของเราว่าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ใช่ อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าไม่ใช่ขอให้ถอยออกมานะคะ อย่ารีบร้อน อย่าคิดว่าเราเอาอยู่ strength อย่าคิดว่าเราเอาอยู่ อย่าคิดว่าเราคุมได้ อย่าคิดว่าเกมนี้เราสู้ได้ คนคนนี้เราปราบได้ อย่าคิดแบบนั้นนะคะ ให้คิดดีๆ ใช้เหตุผลเป็นที่ตั้ง แล้วก็ถ้ามีใครมาเตือนนะไพ่เจ็ดดาบ บางทีอาจจะมีคนมาพูดให้แกคนนี้เขาอย่างนั้น เฮ้ยนายคนนี้เขาแบบนี้นะ ฟังไว้บ้างนะคะ ฟังไว้บ้าง คนรอบข้างเขาอาจจะมาเตือนนะคะ อ่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ชาวราศีกันย์คนโสด ช่วงนี้อาจจะมีคนที่ อาจจะเป็นนักสร้างภาพ นักขายฝันเข้ามาในชีวิตให้ระวังนิดนึงว่า เขาอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดนะคะ หรือเขาอาจจะเข้ามาด้วยความรู้สึกว่า เขามองว่าเราเนี่ยมีบางอย่างที่ มีประโยชน์กับเขา หรือว่าเขาชอบ ลักษณะของเราถ้าได้ควง ถ้าได้คุยแล้วจะรู้สึกว่าโอ้โหภูมิใจอยากเอาชนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่จริงแล้วเนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลังก็ ระวังไว้นิดนึง ทีนี้มาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ เป็นยังไงบ้างความรักความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนในช่วงนี้ เอาล่ะ คุณมีแนวโน้มว่าคุณจะตัดสินใจปล่อยความสัมพันธ์นี้ใน อนาคตอันใกล้หรือในช่วงนี้ คุณมีแนวโน้มที่จะรู้สึกว่า คุณไม่อยากอยู่กับความสัมพันธ์นี้อีกต่อไป เพราะเขาทำให้คุณรู้สึกผิด เขาทำให้คุณรู้สึกไม่ดี เขาทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง หรือเขาทำให้คุณรู้สึกว่า อยู่ตรงนี้อยู่ไปก็เท่านั้น เป็นความสัมพันธ์ในแบบที่ฉันไม่มีวันที่จะชนะ ฉันไม่มีวันที่จะได้ในสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันไม่มีวันที่จะได้คอมมิชเมนต์จากความสัมพันธ์นี้ เขาก็แค่ทริกกี้ เขาก็แค่ให้ความหวังฉันไปวันๆ มีแนวโน้มว่าคุณจะตระหนักถึงความจริงในข้อนี้และยอมรับมันและตัดใจในที่สุดนะคะ ขอดูความรู้สึกที่เขามีต่อเราหน่อยค่ะ ถามว่าชอบเราไหมชอบค่ะ ชอบแต่ว่า ชอบในฐานะของ คนที่ เหมือนเพื่อนคุยอ่ะ เหมือนเพื่อนคุย เพื่อนกิน เพื่อนเที่ยว คนที่ทำให้เขาสนุก คนที่ทำให้เขามีความสุข คนที่คอยรับฟังเขา คนที่คอย หยิบยื่นกำลังใจ คนที่เป็นที่พักพิงใจให้เขาในบางครั้งบางคราว แต่ว่ามันยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ในแบบที่ถ้าเขาคิดว่าจะไปต่อกับเราอ่ะ เขารู้สึกว่ายังไม่ใช่ หรือยังไม่ได้ หรือ อาจจะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวราศีกันย์ความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนเนาะ ไพ่มันก็ค่อนข้างที่จะชัดนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นเราที่ตัดสินใจว่าถอยออกมาเองนะคะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะอยู่คนเดียวเหงาๆในช่วงนี้ยังไม่พร้อมที่จะจากไปในช่วงนี้ไม่เป็นไร เก็บเกี่ยวกำลังใจในช่วงระยะเวลานี้ เก็บเกี่ยวความเข้มแข็งให้กับตัวเองในช่วงเวลานี้ เก็บเกี่ยวความสุขให้กับเราในช่วงเวลานี้เท่าที่เราจะเก็บได้ เพื่อเป็นแรงในการที่เราจะเดินต่อไปนะคะ เดินออกจากอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วในอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์ในแบบที่เราต้องการ ความสัมพันธ์ในแบบที่มันเป็นอยู่ ทางเดินข้างหน้าที่จะไปต่อ ความสัมพันธ์นี้มันสามารถพาเราไปสู่จุดหมายที่เราต้องการได้ไหม หรืออยู่ไปก็รู้สึกไร้ค่าไปวันๆ มีแต่เราเท่านั้นที่ตอบได้นะคะ ชาวราศีกันย์ มาถึงคนมีคู่ คนมีคู่ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ค่ะ ความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างคะในช่วงนี้ คนมีคู่ชาวกันย์คะ ถ้าอยากให้ความรักนี้มันยั่งยืนหรือความรักนี้ไปรอด หรือถ้าอยากให้ความรักนี้ก้าวต่อไปได้นะคะ ช่วงนี้เราอาจจะต้องสงบปากสงบคำ อาจจะต้องเงียบ หรืออาจจะต้องคิดก่อนพูดเยอะๆ อาจจะต้องมีสติในการพูดทุกๆครั้งนะคะ คิดได้แต่บางอย่างไม่ควรพูดออกไป หรือ คิดได้แต่พูดแค่ครึ่งเดียว หรือบางคำที่มันอาจจะแรงไปก่อนจะพูดออกไปคิดก่อนนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยไพ่บอกว่า ความรักความสัมพันธ์มันอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างที่จะเปราะบางนะคะ เปราะบางแล้วก็ต่างฝ่ายต่างรู้สึกว่าอยากจะพูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการ อยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะคะ รู้สึกว่าเราถูก รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ถูกกระทำ รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่มีเหตุผลกว่า มันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไปได้ยาก เพราะต่างฝ่ายต่างอยากจะเอาชนะ ดังนั้นไพ่แนะนำว่ารับฟังกันค่ะ รับฟังกันว่า ต่างฝ่ายต่างมาแลกเปลี่ยนแล้วก็คุยกันด้วยเหตุผลนะคะดูว่าสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เขาต้องการนะคะความขัดแย้งหรือปัญหาเหล่านี้นะคะมันเกิดขึ้นเนี่ยต้นเหตุมันมาจากอะไรมันมาจากเขาจริงไหมหรือมันมาจากเราหรือมันมาจากทั้งคู่ต้องช่วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนมีคู่ชาวราศีกันในช่วงนี้เหมือนต่างฝ่ายต่างแรงต่างฝ่ายต่างอยากเอาชนะอะค่ะนะคะเพราะว่า ความรู้สึกของการที่ได้เปิดไพ่ออกมาคือฉันอยากจะพูดในสิ่งที่ฉันรู้สึกเขาก็รู้สึกแบบนี้เขาเองก็อยากจะพูดในสิ่งที่เขารู้สึกต่างฝ่ายต่างอยากจะพูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการอะนะคะทำให้มัน เนี่ยต่างฝ่ายต่างเอาตัวเองเป็นใหญ่อะค่ะ เนี่ยต้องการจะพูดฉันก็จะพูดเธอก็จะพูดคือแบบ ฉันรู้สึกแย่ฉันก็แย่เหมือนกันอย่างเงี้ยมันแรงกับแรงอะมันเหมือนสาดน้ำมันเข้าไปในกองไฟเลยแบบสาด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 อย่างเงี้ยค่ะไม่มีใครฟังใครเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะต้องรับฟังกันและกันนิดนึงเนาะพูดได้ต้องฟังให้เป็นนะคะสำหรับคนมีคู่นะไม่เห็นปัญหามือที่3นะคะเห็นแต่ปัญหาระหว่างคุณกับเขาสองคนที่มาจาก พฤติกรรมหรือความคิดของคุณกับเขาเองทั้งคู่เลยนะโอเคชาวราศีกันคนละทั้ง3สถานะเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ